คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้นะครับคือแบงค์500ล9แบงค์500ล9ใบนี้นะครับ ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 794,200 บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครมีกระเป๋าตังอยู่ใกล้บ้างฮะ ลองหยิบกระเป๋าตังขึ้นมาดูครับว่ามีแบงค์500และมีล9หรือเปล่า ถ้ามีแบงค์500ล9ลองหยิบขึ้นมาดูว่าตรงกับใบนี้หรือเปล่า ถ้าตรงกับใบนี้และตรงตามทั้งสองด้านผมจ่ายเงินสดทันทีใบละ 794,200 บาทครับ คุณผู้ชมฮะแบงค์ใบนี้คือแบงค์100ล9แบงค์100ล9ใบนี้นะครับผมโอชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 671,200 บาทครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับ คุณผู้ชมครับผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อแบงค์เก่าผมรับซื้อเหรียญเก่าผมรับซื้อแบงค์หายากผมรับซื้อเหรียญหายากผมรับซื้อแบงค์รุ่นพิเศษผมรับซื้อเหรียญรุ่นพิเศษครับ อ่ะเอาอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูรายละเอียดกันทีละใบกันนะครับ อ่ะเริ่มต้นจากแบงค์500ใบนี้ก่อนนะครับ แบงค์500ใบนี้ถ้าคุณผู้ชมพลิกมาดูด้านที่2ครับ ถ้าคุณผู้ชมพลิกมาดูด้านที่2จะมีพระมหากษัตริย์พระองค์ท่านหนึ่งพระองค์ท่านนั่งพระราชบัลลังก์อยู่นะฮะ คุณผู้ชมสังเกตนะว่าพระราชบัลลังก์ของพระองค์ท่านนั้นจะดีไซน์แบบพิเศษมากๆฮะมีความโค้งความงออยู่ในตัวนะครับ พระมหากษัตริย์พระองค์ท่านนี้นะมีชื่อภาษาไทยเต็มๆไว้ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมอ่านได้นะ ชื่อภาษาไทยเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพพานจุดสอสลาจุด 2325 ถึง 2352 ครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือแบงค์500ร9รุ่นร1ครับ ใครมีใบนี้บ้างฮะใครมีแบงค์500รุ่นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือรุ่นร1บ้างนะ ใครมีแบงค์500ใบนี้ บอกให้ผมทราบในคลิปบอกตอนนี้เลยครับว่ามีทั้งหมดกี่ใบครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันแบบชัดๆเลยเนาะ รายละเอียดเริ่มต้นจากมุมนี้ก่อนนะ มุมนี้เนี่ยก็จะเป็นลายไทยนะคุณผู้ชมฮะ ข้างบนตัวเลข50 บาทนะ มีแถบตัวนี้ด้วย1 2 3 4ครับ มีส่วนหนึ่งของรูปพระราชวังตรงนี้ครับ มีรูปของพระมหากษัตริย์รหนึ่งฮะพระองค์ท่านนั่งพระราชบัลลังก์ฮะแล้วก็สองมือเนี่ยถือกระบี่อยู่นะครับ ตัวเลข500 บาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของพระราชวังครับสังเกตคุณผู้ชมทางเข้าเห็นไหมฮะ ทางเข้าเนี่ยมียักษ์เฝ้าทางซ้ายยักษ์เฝ้าทางขวาเนาะยักษ์เนี่ยเป็นรูปปั้นนะคือยักษ์ทางซ้ายกับยักษ์ทางขวานะครับ รูปพญาครุฑเป็นสี แดงปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีม่วงครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือด้านแรกของแบงค์500ใบนี้ครับ ใครมีแบงค์500ใบนี้ตรง ตามทั้งหมดบ้างฮะ นี่คือด้านแรกใครมีด้านแรกตรงตามนี้บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับว่ามีทั้งหมด กี่ใบครับ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูทั้งสองด้านเลยนะครับ มาดูแบงค์ร้อยก่อนนะคุณผู้ชมมาดูแบงค์ร้อยก่อนนะ แบงค์ร้อยใบนี้ย้ำราคานะผมรับซื้อใบละ 671,200 บาท ด้านแรกเนี่ยจะเป็นร9ถ้าพลิกมาดูด้านที่2นะ จะมีพระมหากษัตริย์พระองค์ท่านหนึ่งอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะ พระมหากษัตริย์พระองค์ท่านนี้ชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ สำหรับใบนี้นะครับผมอุชิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีใบละ 671,200 บาทครับ รายละเอียดส่วนอื่นล่ะมาดูรายละเอียดกันเลยเนาะ เริ่มต้นจากมุมนี้ก่อนมุมล่างทางขวาก่อนนะครับ มุมล่างทางขวานะครับก็จะเป็นลายไทยสีแดงนะครับ ข้างบนมีตัวเลขอาราบิก100 บาทครับ แถบสีชมพูนะเห็นไหมมันเป็นแถบสีชมพูเลยเนาะแถบสีชมพู1 2 3 4นะแล้วก็มีรูปกรุงธนบุรีครับ มีเหล่าทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตรงนี้ครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ท่านยืนอยู่นะมือซ้ายถือกระบี่นะ ตรงนี้เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ท่านขี่ม้าชูดาอยู่ครับ ตัวเลข100 บาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างสมัยกรุงธนบุรีครับ ภาษาไทยเขียนคำว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพพันจุดสสลาจุด2311ถึง2325พญาครุฑเป็นสีแดงครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลข100 บาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่า100 บาทนะ ขีดคู่ตรงนี้ล่ะ1 2 3 4 5 6 7ครับ มีตราประจำตัวพระองค์ท่านตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวเลข100 บาทอาราบิกตรงนี้นะครับ รูปแบบไม้กระดาษจาน1รูป2รูป3รูปครับ รูปในหลวงร9ครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้สำคัญมากครับ เลข9และตัว H ฉัวคุณผู้ชมฮะ ใบนี้ผมรับซื้อใบละ 671,200 บาท รับซื้อจ่ายเงินสดทันทีจะต้องมีเลข9กับตัว H ฉูจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ถ้าใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยขายราคานี้กับผมได้เลยครับผมพร้อมที่จะขับรถเดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่ครับพี่ครับ ผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ผมยังไม่มีอ่ะ ถ้า 5-6 เดือนข้างหน้าผมมีถ้า 3-4 ปีข้างหน้าผมมีหรือในอนาคตผมมียังขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกผมว่าพี่ครับพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีตัว H แต่หนูไม่มีเลข9ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ตัว H เลข1ตัว H เลข2ตัว H เลข3ตัว H เลข4ตัว H เลข5ตัว H เลข6ตัว H เลข7ตัว H เลข8ตัว H อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับ แต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็มีสูงกว่านี้ด้วยนะครับ ดังนั้นใครมีแค่ตัว H แต่ไม่มีเลข9เป็นเลขตัวอื่นและอยากทราบราคาที่ผมรับซื้อเนี่ย ผมประกาศรับซื้อเลขตัวอื่นกับตัว H ไว้ในคลิปอื่นแล้วครับให้คุณผู้ชมไปดูจากคลิปอื่นเอานะครับ พญาครุฑเป็นสีแดงครับรัฐบาลไทยครับ ตัวเลข100 บาทรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุดครับ อ่ะตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็สำคัญครับ เลข 9 กับทอทหารครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 671,200 บาทจะต้องมีเลข 9 กับทอทหารจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยผมจ่ายเงินสดทันทีใบละ 671,200 บาทครับ คุณผู้ชมท่านบอกว่าพี่ครับผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ผมยังไม่มีอนาคตมีขายได้ไหม8 เดือน 9 เดือนข้างหน้ามีขายได้ไหม1 ปี 2 ปีข้างหน้ามีแล้วยังขายอยู่ได้ไหม ขายได้แน่นอนนะคุณผู้ชมครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีทอทหารแต่หนูไม่มีเลข9ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ทอทหารเลข1ทอทหารเลข2ทอทหารเลข3ทอทหารเลข4ทอทหารเลข5ทอทหารเลข6ทอทหารเลข7ทอทหารเลข8ทอทหารอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็มีราคาที่สูงกว่านี้ด้วยนะครับ ดังนั้นใครมีแค่ทอทหารไม่มีเลข9เป็นเลขตัวอื่นแล้วอยากทราบราคาเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นเอานะครับ คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์100ใบนี้และตรงตามทั้งสองด้านบ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือแบงค์500หล่อ9ครับ แบงค์500หล่อ9ใบนี้ต้นคลิปผมแจ้งราคารับซื้อแล้วนะผมรับซื้อใบละ 794,200 บาท ด้านแรกก็อธิบายหมดแล้วเนาะไปดูด้านที่2กันครับ ด้านที่2ครับตัวเลข500 บาทส่วนข้างบนเป็นสีแดงข้างล่างเป็นสีดำครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่า500 บาทครับ ขีดคู่ตรงนี้ล่ะ1 2 3 4 5 6 7ครับ มีตราประจำตัวพระองค์ท่านตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัวเลข500 บาทอาราบิกตรงนี้ครับ ลูกดอกไม้แค่กับอาจารย์1 2 3ครับ รูปในหลวงร9ครับ คุณผู้ชมฮะตรงนี้สำคัญมากครับเลข9กับตัวดีครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 794,200 บาทนะจะต้องมีเลข9กับตัวดีจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะครับ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวผมจ่ายเงินสดทันทีใบละ 794,200 บาทครับ และผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ คุณผู้ชมบางท่านบอกผมว่าพี่ครับผมก็อยากขายนะแต่วันนี้ผมยังไม่มีอนาคตมีขายได้หรือเปล่า 7-8 เดือนข้างหน้ามีขายได้หรือเปล่า 3-4 ปีข้างหน้ามีขายได้หรือเปล่า ขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมบางท่านบอกผมว่า พี่ครับพี่ครับ ผมมีตัวดีแต่ผมไม่มีเลข9ครับของผมเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อหรือเปล่า เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0ตัวดีเลข1ตัวดีเลข2ตัวดีเลข3ตัวดีเลข4ตัวดีเลข5ตัวดีเลข6ตัวดีเลข7ตัวดีเลข8ตัวดีอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับ แต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็มีรับซื้อราคาที่สูงกว่านี้ด้วยนะครับ ดังนั้นใครมีแค่ตัวดีแต่ไม่มีเลข9เป็นเลขตัวอื่นอยากทราบราคาที่ผมรับซื้อเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นนะครับ เพราะผมแจ้งราคารับซื้อเลขตัวอื่นกับตัวดีไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ พญาครุฑเป็นสีม่วงครับรัฐบาลไทย ตัวเลข500 บาทเป็นตัวไทยนะสังเกตนะมีลูกดอกไม้1จุดตรงนี้2จุด3จุด4จุด5จุดนะครับ คุณผู้ชมนะตรงนี้สำคัญมากครับ เลข9กับงองูครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 794,200 บาทจะต้องมีเลข9กับงองูจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวเนี่ยผมจ่ายเงินสดทันทีใบละ 794,200 บาทครับ และผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่ครับผมอยากขายนะแต่วันนี้ยังไม่มีในอนาคตมีขายได้ไหม 4-5 เดือนข้างหน้ามีขายได้ไหม 3-4 ปีข้างหน้ามีขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วหนูมีงองูแต่หนูไม่มีเลข9ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข0งองูเลข1งองูเลข2งองูเลข3งองูเลข4งองูเลข5งองูเลข6งองูเลข7งองูเลข8งองูอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมฮะเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับ แต่ว่าเลขตัวอื่นผมรับซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้และก็มีสูงกว่านี้ด้วยนะครับ ดังนั้นใครมีงองูไม่มีเลข9เป็นเลขตัวอื่นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นนะครับเพราะว่าคลิปอื่นผมแจ้งราคารับซื้อเลขตัวอื่นกับงองูไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์500ใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ